ละพอแต่เปิดผ้าม่านกังผ้าม่านกัง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที อ่ะลุกเลิกเลิกเลิก จ้า เฮ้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  มาโยนทิ้งควะ จ้า
ครับ
จ้าอยู่ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับสารวัตรเดี๋ยวถ้าเกิดชาวบ้านชาวช่องที่เขามาโรงพักแล้วเขามาเห็นพวกเราเข้า มันจะดูไม่น่านับถือนะครับ
จ๋า ถ้าเราอยู่ในเครื่องแบบและอยู่ในเวลาทำงานเนี่ยมันว่าไปอย่างแต่นี่เราออกเวรแล้ว ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยนะมันเรียกว่าการผ่อนคลาย และที่ฉันเลี้ยงทุกคนวันนี้เนี่ยเพราะฉันอยากให้ทุกคนสนิทกันถ้าทุกคนไม่สนุกกับฉันเนี่ยมันจะสนิทกันได้ยังไงอ่ะ ฟังนะ ฉันขอสั่งให้ทุกคนสนุกกับฉัน ถ้าใครไม่สนุก ถือว่าเป็นการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ทราบ
ครับ
ทราบค่ะ อุ้ย
ดี งั้นก็ เพลงมา
ครับเพลงมาครับ
พ่อเปิดสิ
ครับ
โยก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 เออเออเออ โยกไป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 ไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
แม่เบาหน่อยแม่เบาหน่อย
ท่านี้ไงที่จะเจอกับพ่อครั้งแรกไง
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกให้ความโศกทิ้งไปไผ่บอกหักก็สั่งหัวอย่าใส่
ระวังนะครับสวัสดี
เป็นไง สนุกกันไหมพวกเรา
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยครับสารวัตรผมไม่นึกเลยว่าสารวัตรจะเป็นคนสนุกอย่างนี้
จ้ะ
ครับ
เราเริ่มสนิทกันแล้วใช่ไหม
แน่นอน สนิทแน่นอนครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ จ่า เล่าเรื่องดอกไม้จันทน์ที่อยู่ในปากของนายผัดให้ฉันฟังหน่อยสิ
สารวัตรเมาแล้วเราแยกย้ายกันกลับดีกว่า
ก็บอกว่าไม่ได้ไง เมาไม่ขับ ขับรถกลับไม่ได้
พวกผมมันไม่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วครับสารวัตรเพราะว่า
เออ
ผมก็ต้องนอนนี่ครับ ไม่ขับรถ
งั้น
ถ้าไม่กลับก็นอนเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก็เปลี่ยนจากอยู่โรงพักเป็นอยู่โรงพยาบาลหรอก
ขอโทษครับหมอดีน คือพวกเรา มีงานเลี้ยงต้อนรับสารวัตรนิดหน่อยครับ
เฮ้ยจริงสิ
อะไร
ฉันเห็นว่าสารวัตรเนี่ยพักอยู่บ้านพักเก่าของสารวัตรนิติใช่ไหม
ใช่ทำไม
งั้นก็กลับกับหมอดินเลยเพราะบ้านติดกัน
โอ้โหฉลาดเมียใครเนี่ยไปหมวกกันน็อกมาให้หน่อย
โอเค
ไม่ ผมแค่มาหาอะไรกินอ่ะเดี๋ยวก็กลับไปทำงานต่อแล้ว
ส่วนฉัน
จ้ะ
ไม่มีงาน แต่ฉันไม่อยากกลับกับคนใจดำ
นี่ สารวัตรครับ บางทีหมอดินอาจจะมีคำตอบที่สารวัตรอยากรู้ก็ได้นะครับ ก็เรื่องดอกไม้จันทน์ในปากในผาดไงครับ
ฉันรู้ ว่าหมอเขาก็ไม่ได้ใจดำอะไรขนาดนั้นหรอก
ใช่ใช่หมอดินใจดี
นาย ไปส่งฉันหน่อยดิ
ฉันบอกแล้วไงเดี๋ยวกลับไปทำงานต่ออยากกลับก็หาทางกลับเองดิ
นี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ได้ลงไป
ไอ้ส่งแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอ
ลงไป
ไปเถอะพ่อ
ลงไป
หมอ ฝากด้วยครับ
เฮ้ย จะสู้จะ เฮ้ย ลงไป
ไม่เอาไม่ปล่อยด้วยถ้าอยากให้ฉันปล่อยอ่ะ นายก็ไปส่งฉันที่บ้าน
ลงไป
ไม่เอา
BUGABOO อินเตอร์